สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL นี่อีกคลิปหนึ่งพี่น้อง เป็นเบื้องหลังของปุ๋ยแพนตาโกบ่
แม่นครับ
ของพ่อใหญ่สำริด มื้อนี้มีโอกาสได้ถ่ายคลิป คลิปโฆษณา หรือว่าแนะนำปุ๋ยของแพนตาโกเด้อพี่น้องเด้อ เอา สิให้หลานจับกล้องแม่ยายจื้นเข้าฉากจักคราวก่อน ปรึกษากัน ไปเรื่อยๆ เด้อ เออ อย่าให้มันหลบ เดี๋ยวให้ยังตัดต่อเอา เอาไหม เอาไหม
ขวด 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 ขวด
ไม่ ไม่ เดี๋ยว
ไม่ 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 ขวด
เปิดได้บ่นี่
เปิดแล้วครับ
จ้ะ เอาที่สามบอกเด้อ เดี๋ยวก่อนสิบอกเขาเล่าดอก คุณยายสมเราก็เนี่ย แม่นอยู่ น้ำข่อยตลอด ตลอดแล้วเจ้าน่ะ แม่นอยู่ ยายจื้น แม่นอยู่ แม่ยายจื้น ว่าไปโลด เจ้าอยู่หั่นละ เจ้าอยู่หั่นละ
ข่อยอยู่นี่
เออ
เอา หามุมกัน หามุมกัน
เช็ค เช็ค ทดสอบ ทดสอบ ได้ยินบ่ เช็ค สาม สี่ ห้า
บอกไหมนะครับ
เช็ค เช็ค สาม สี่ ห้า ทดสอบ เช็ค เช็ค สาม สี่ ห้า ทดสอบ ทดสอบ สาม สี่ ห้า เอาบ่
โอเคครับ
โอเค
ได้ครับ ครับ ซีน 1 คัท 1 แอคชั่น
โอ้ย จะมาโพดมาโพ ฮ้อนก็ฮ้อน แดดก็แดด ความอยากเนาะยายสมเนาะ เออ จักสิว่าจังไดล่ะ ซื้อปีกายก็เฮ็ดแล้ว ผลผลิตกำไรก็บ่ได้ผล มาให้ข้อยปรึกษาเจ้าแน่ยายสม ปรึกษาหยังฮู้จักบ่
เออจัก
เปลี่ยนเฮ็ดแนวใหม่ซะเป็นหยัง
เฮ็ดหยังล่ะบัด
ปลูกมันมันก็ได้ซับนี่
เออ
ปลูกอ้อยเฮาก็ปลูกมาแล้ว บ่ว่าสิเป็นยาง บ่ว่าสิเป็นนาข้าว บัดผู้อื่นเขาคือรวยแท้เขาเฮ็ดจังไดเขาคือได้เงินได้ผลผลิตดีแท้
อืม
มีแนวความคิดให้ข่อยจักหน่อยบ่เจ้านั่น สิมาฆ่าจะเสียหญ้าอยู่นี่มันสิได้อีหยัง ได้ตั้งแต่หญ้า ผลผลิตมันบ่ได้เฮ็ดจังไดมีแนวแนะนำให้ข่อยฮู้จักบ่
มีอยู่
ว้ายมียามใดเจ้าสิเอามาใส่ สิมาจ้างเจ้าข่อยมาเสียหญ้ามันอยู่นี่มื้อละ50 บาท30 บาทอยู่นี่
ใส่แล้วเด้เนี่ย
ใส่แล้วบ่
เออสีดแล้วเด้เนี่ย
สีแล้วยัง
สีดแล้ว
โดนหรือยัง
โสดสามมื้อแล้ว
นั่น
สองเที่ยแล้ว
มันเป็นตาได้บ่ล่ะฮะนี่
มันงามแน่บัดเนี่ย
ยี่ห้อใดก็เอามาเบิดแล้วจะเอายี่ห้อนี้มาใส่นี่มันเป็นจังไดเป็นตาได้บ่
สิบ่ได้บ่
โอ้ยเทวดาฟ้าดินก็มาส่องเบิ่งนี่เป็นหยังอย่าให้เขาทุกข์เขายากหลายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนี่ย มีแนวใดดีมาแนะนำในเป็นหยัง เอามาเลย เช็คคัด ห้องมาใส่เลย มันพากันโจมอีหยังอะเนาะ ผลผลิต
พี่ปีมกับเป้ออกมา
เคยเฮ็ดจักปีแล้วเฮ็ดมาจักปีผลผลิตได้เท่าใด
พี่ปีมกับเป้ออกไป
ผมชอบนะทำไมนะ มันพากันจมอีหยัง
ประมาณนั่นล่ะ เอาบ่จมจังไดเอามันผู้ใดล่ะเว้ากับเฮา
จัก
ห้วยมาแต่ไสล่ะ
อืม
ห้วยไปจังไดมาจังได ข่อยได้ยินเสียงพวกเจ้าจมข่อยก็มีแนวแนะนำมาบอกประมาณนี้นะ มาแนะนำอีหยัง
เออ
คันปุ๋ยคันนั้นมันพวกเจ้ามันเจ้าบ่งาม บ่ว่าสิเป็นอ้อยเป็นหยังบ่งาม มีแนวสิมาบอกว่าซั่นแม่นหยังล่ะบอกชื่อมาเลยก็สิเบิ่งหน้ากันเจ้าเคยได้ยินจักเทื่อบ่บ่เด้อ
เออว่าบ่
ว่าบ่ พวกเขาสิเสียหญ้าก็สู้กันเลยก็สิบอกมันพากันจมอีหยัง เอากะจมนั่นล่ะมันทุกข์มันยากเฮ็ดจังไดผลผลิตมันก็คือบ่ขึ้นบ่เกินมันผู้อื่นคือรวยแท้จักสิเอาปุ๋ยอันใดมาใส่มันจังสิได้งามได้สวยได้ผลผลิตกำไร ผมมีแนวแนะนำตัวยาย ห่วยแม่นหยังล่ะ เจ้าก็บอกชื่อมาปั๊บเจ้าเคยได้ยินบ่ยายบ่ว่าซั่นเอา วางบักจกไว้ไปถามเพิ่นดู เพิ่นก็สิแนะนำให้เฮาปั๊บ ไว้ท่านสนใจ นะประมาณนี้นะ เอา
พี่หนุ่มมาอยู่ตรงนี้ตรงไหนตรงนี้แหละ พี่จะอัดเสียงตรงนี้พูดดังๆนะ
โอ้
เห็นเป็น
เอาไหม
เอาไหมอ่ะ cut สอง action
โอ้ย เทวดาฟ้าดินก็สั่งบ่มาบอกบ่มากล่าวแน่เนาะว่าเฮ็ดจังไดมันจังสิได้ผลผลิตกำไรดี เสียใจหยาอยู่จังเสีย ผู้อื่นว่ารวยว่าสั่นจังว่าเขาเอาอีหยังมาใส่เฮ็ดจังไดจังสิรวยคือเพิ่นแม่นบ่เฒ่าสม
เออ แต่หัวใหญ่ๆ บ่ของเพิ่น
ของเขาเจ้าละหัวใหญ่ๆ ของเฮาละหัวทอปมือนี่ เบิดให้ได้บ่ได้พอตันวะนี่
เออ
ย่านอยู่ดอก ย่านได้ขายอยู่ดอก ขายไปเฮ็ดแนวใหม่ เซาปลูกมัน เซาปลูกยางเฮาบาดนี้
เออ
สิบ่ได้เมื่อย มันบ่ได้ผลผลิตกำไร เฮาสิเฮ็ดเฮ็ดหยังแม่นบ่
มันเมื่อยซื่อเด้
เออ
แม่นหมู่เจ้าจ่มอีหยัง
ฮะ
เจ้าจ่มอีหยังกัน
ห่วย ก็จ่มนำพืชนี่ล่ะ ผลผลิตกำไรมันบ่ได้ดี เฮ็ดจังได๋เอาปุ๋ยหยังมาใส่มันก็บ่ได้ผลกำไร มีแนวแนะนำดีๆ บ่
มีอยู่นั่นแหล้ว เจ้าเคยได้ยินบ่ปุ๋ยเพนตาโกพ่อใหญ่สำริด
เจ้าเคยได้ยินบ่
ว่า
ห่วย มานี่ วางบักโจกซะก่อน ไปถามเบิ่งดู แม่นอีหยังเกาะ เว้าชัดๆ เบิ่งดู
ปุ๋ยเพนตาโกพ่อใหญ่สำริด หมู่เจ้าบ่เคยได้ยินบ่
เอ้า คุณประโยชน์เป็นจังได๋ เว้าสู่แม่ใหญ่ฟังแหน่
ปุ๋ยพ่อใหญ่สำริด
เออ
เออ มีธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ซอยให้พืชเขียว
เออ
มันก็หัวใหญ่
บุย
อ้อยก็ลำใหญ่
นั่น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 
ยางก็ได้น้ำหลาย
เป็นจังซั่น
แม่น
คันเป็นจังซั่น
ที่สำคัญ
อันจังได๋
ผสมยาฆ่าหญ้าก็ได้ ผสมยาฆ่าแมลงก็ได้
เออ
เออ แล้วบ่ต้องซื้อสารจับใบ มีสารจับใบให้ในโตนำ
แม่สม คันเป็นลักษณะจังซี่ สนใจบ่
สนใจตั๊ว
คันแม่ใหญ่สนใจสิเอามาใส่พืช บ่ว่าสิเป็นอ้อย เป็นมัน เป็นยางจังซั่น เฮ็ดจังใด อยากได้มาใส่อยู่เด้
เจ้าโทรสั่งเลย
เบอร์ใดล่ะ
043 306 484
โอ้ จำได้บ่
จำได้
จำได้ไป
ว่าดู
อันนี้เก็บเบิ่งก่อน
<laughs> เอา ว่าใหม่ดูล่ะ
043 306 484
นั่นล่ะ คันได้ยินแล้วจังซี่ เจ้าอย่ารอช้า ต่อไปนี้บ่ว่าสิเป็นมัน เป็นอ้อย เป็นยาง ที่ได้ผลผลิตกำไร ต่อไปนี้เฮาบ่ต้องจนอีกแล้ว มีของดี เฮาต้องเอามาใส่ แม่นบ่ แม่น ว้าย ดีใจหลาย ดีใจหลาย ดีใจแฮง ต่อไป ว้าย ดีใจจังสิไปเฮีย ขอโทษขออภัยนะ ไป ฟ้าวไปสั่งซื้อ มา มา มา
ปุ๋ยเพนตาโกตราพ่อใหญ่สำริด เขียวดกใหญ่แน่นอนครับ
โอเควะ
โอเคครับ
เออ จักนาทีละ นั่นล่ะพี่น้อง นี่คือเบื้องหลังการถ่ายคลิปผลิตภัณฑ์ หรือว่าพี่น้องเห็นแล้วการทำงานของทีมงานพร้อมกับแม่จื้นรับงานนอก ให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เอาทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเป็นงอ ขอบคุณ สวัสดีจ้า